ครับสวัสดีครับ นี่คือตัวเมืองอยุธยานะฮะ ผมไป เที่ยววัด ท่าเจดีย์สองพี่น้องสุพรรณบุรีมา ต้องผ่านตัวเมืองอยุธยาฮะ จะกลับสระบุรีฮะ ช่วงนี้รถติด ช่วงเย็นๆ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆกำลังจะข้ามสะพานฮะ สะพานปรีดีพนมยงค์ เห็นไกลๆโรงแรมกรุงศรีฮะ แต่ สะพานปรีดีพนมยงค์อันเก่าแล้วฮะที่เป็นโครงเหล็กข้างบนนะ ที่วิ่งอยู่นี่คืออันใหม่สะพานใหม่สร้างใหม่นะฮะ บนสะพาน วิ่งกลับมาเรื่อยๆฮะ กลับจากไปเที่ยวมา กลับจากเลาะมา มาเรื่อยๆ ครับเส้นนี้ก็เส้นสามศูนย์เก้าฮะ เส้นสามศูนย์เก้าวิ่งจากมันจะเริ่มต้นจากวังน้อย ผ่าตัวเมืองอยุธยาไปเลาะ เลาะเลาะเลาะแถว เมืองเก่าอยุธยาแล้วก็ออก ไปทางอ่างทอง เส้นนี้นะครับ ครับตอนนี้กำลัง มาถึงที่เรียกว่า เจดีย์นักเลงครับ เจดีย์วัดสามปื้ม เนี่ยฮะ ติดไฟแดงกันเยอะเลย ติดไฟแดงอยู่ฮะตอนนี้ อ่ะ รอจนไฟเขียวแล้ว เนี่ย เจดีย์ประจำเมืองอยุธยาเขาละอยู่ตรงเป็นวงเวียน ขวามือก็ไปวัด ใหญ่ชัยมงคลออกทางวัดพนัญเชิงได้ซ้ายมือก็ออกทางตลาดน้ำอยุธยา ตรงไปก็ โรจนะวังน้อยแล้วครับ เนี่ยตรงมาทางโรจนะแล้ว ข้าม ข้ามถนนสายสามสองแล้วฮะสายเอเชียสามสอง เนี่ยครับกำลังจะข้ามเลยข้ามไปฝั่งวังน้อยฝั่งโรจนะแล้วฮะ ครับ ครับมาเรื่อยๆ ผ่านแถวตลาดแกนแถว วัดพญาติ มุ่งหน้ากลับสระบุรีนะฮะมันก็ต้องผ่าน โรจนะผ่านอุทัย อำเภออุทัยฮะ มาเรื่อยๆเรียงๆ ตรงไหนไฟแดงผมก็ตัดออก กดหยุดด้วย มาเรื่อยๆแล้วครับ นี่นะครับ จะข้าม สายเอเชียสายสามสองแล้วครับสายสามสอง ที่วิ่งไปชัยนาทนะจากบางปะอินไปชัยนาทนะสายสามสอง ขึ้นไปก็จะมีแยก เข้ากรุงเทพได้เข้าไปนะ หรือจะไปทางนครสวรรค์ ทางอ่างทองก็แยกซ้าย กรุงเทพกับวังน้อยขึ้นสะพาน แต่กรุงเทพก็แยกขวา วังน้อยก็ตรงอย่างเดียวตรงลงสะพานไปนะ นี่ครับ ยังไม่ถึงนะตรงนี้เป็นตาแถวตลาดแกนอยู่ อืมลงมาแล้ว ครับตอนนี้มาโรจนะแล้วฮะ ข้ามมาฝั่งโรจนะแล้ว เนี่ยตรงนี้แยกฮะแยกซ้ายไปนครสวรรค์ ตรงไปก็ไปวังน้อยที่จะไปโรจนะ ถ้าขวามือเข้ากรุงเทพเลยฮะ สะพานตรงแยกตรงนี้ ผ่านฮะทางไทยวัสดุทาง อยุธยาพาร์คซิตี้พาร์ค เนี่ย เนี่ยอยุธยาอยุธยาซิตี้พาร์คเนี่ย บนสะพาน เนี่ยลงไปคือโรจนะแหละ ครับโรจนะละ ครับ ปรับไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆฮะไม่เร่งไม่รีบ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน นี่ฮะเส้นสามศูนย์เก้านะฮะมุ่งหน้า สุดที่วังน้อยฮะ วังน้อยก็คือเส้น พหลโยธินเส้นหมายเลขหนึ่ง ครับ คลิปหยุดแค่ไหนก็แค่นั้นก่อนนะ ไม่รู้คลิปจะหยุดแค่ไหนก็แค่นั้น ผมไม่รู้ว่าหยุดคลิปจะหยุดตรงไหนฮะ รถบัสเยอะมากแถวนี้รถรับส่งคนงานอะไรเยอะมากแถวนี้นะฮะ จอดแวะซื้อกับข้าวตรง ตรงนี้ก่อน ตรงนี้กับข้าวอร่อยเคยมาซื้ออยู่เอ่อน้ำพริก เขาเรียกอะไรน้ำพริก เอ่อ ปลาร้าบองอ่ะปลาร้าบอง ปลาร้าบองภาษาลาวเรียกปลาร้าบอง อร่อย แต่เผ็ด กินได้เป็นอาทิตย์แล้วฮะ ครับหาที่จอดอยู่นะฮะตอนนี้กำลังหาที่จอด แทบไม่ว่างเลย ครับ